ความนิยมที่สูงขึ้นอย่างผิดหูผิดตาของรถยนต์ไฟฟ้า เป็นเรื่องที่ทราบกันดีในวงการรถยนต์ แต่สำหรับตลาดรถกระบะปิกอัพขนาดกลางแล้ว ถือว่ารุ่นที่ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบตเตอรี่ เป็นสิ่งใหม่ที่รอผู้กล้าเข้ามาเปิดตลาดก่อน แม้แต่ในเมืองไทยเองที่เป็นตลาดใหญ่ที่สุดในโลก ก็ยังไม่มีใครที่กล้าเสี่ยงจะนำเข้ามาจำหน่ายในเซกเมนต์นี้ แต่ล่าสุดในอีกฝากฝั่งหนึ่งของโลก อย่างสหราชอาณาจักร SAIC บริษัทแม่ของ MG ในประเทศไทย ลองชิมลางก่อน ด้วยการเปิดตัวฝาแฝดของ MG Extender อย่าง Maxus T90EV ที่มีการนำเข้ามาจากประเทศจีน ในราคาเริ่มต้นที่ 49,950 ปอนด์หรือราว 2,141,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ตลาดรถกระบะไฟฟ้าอาจจะมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคของรถยนต์ไฟฟ้าช้ากว่าเซกเมนต์อื่น แต่มีการคาดการณ์ว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากนี้ เพราะยังมีแบรนด์อื่นๆอีกที่เตรียมลงสู่ตลาดนี้อีกไม่นาน ไม่ว่าจะเป็น Ford Volkswagen Tesla ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะข้อจำกัดที่เข้มงวดขึ้นสำหรับรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายใน โดยเฉพาะในตลาดยุโรป โดย SAIC จะทำการส่งมอบ Maxus T90EV ให้กับลูกค้ากลุ่มแรกในไตรมาสแรกของปีหน้า 2023 หลังจากที่บริษัทได้สร้างสมชื่อเสียงในตลาดแห่งนี้มาได้ระยะหนึ่งแล้ว ผ่านทางรถยนต์อเนกประสงค์รุ่นต่างๆ Maxus T90EV มาพร้อมรูปโฉมที่คนไทยคุ้นเคยกันดี เพราะมันคือ MG Extender โฉมใหม่ล่าสุดที่ใช้โลโก้แบรนด์ Maxus ในการทำตลาดที่ต่างประเทศ แม้ว่าจะเป็นเวอร์ชันไฟฟ้า 100% แต่หน้าตาก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเวอร์ชันมาตรฐานเลย ชุดแบตเตอรี่ขนาด 88.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ถูกวางเอาไว้ใต้แชสซี ซึ่งมีนัยยะว่า ระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถจะมีได้ไม่มากเท่าที่ควร ถือว่าเป็นความท้าทายของรถกระบะรุ่นนี้ โดยพละกำลังจะถูกขับออกมาจากมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 201 แรงม้าที่ถูกติดตั้งอยู่ทางด้านหลังของรถ การชาร์จไฟจากแหล่งจ่ายไฟขนาด 80 กิโลวัตต์ จากระดับความจุแบตเตอรี่ 20% ไปจนถึง 80% สามารถทำได้ใน 45 นาที โดย T90EV สามารถแล่นไปได้ไกลสูงสุด 220 ไมล์ หรือ 354 กิโลเมตรต่อชาร์จ สามารถบรรทุกสัมภาระที่มีน้ำหนักสูงสุดได้ที่ 1,000 กิโลกรัม สำหรับอุปกรณ์มาตรฐานทั่วไปที่ให้มาได้แก่ จอแสดงผลดิจิตอลระบบสัมผัสขนาด 10.25 นิ้ว กล้องมองหลัง ไฟ Daytime LED ล้ออลลอยขนาด 17 นิ้ว โรบาร์ท้ายกระบะ โดยมีออปชั่นเป็นยางแบบ All Terrain ฝาครอบกระบะท้าย และวินช์ที่กันชนหน้า การเปิดตัวรถกระบะพวงมาลัยขวาอย่าง Maxus T90EV น่าจะเป็นการแสดงความพร้อมในด้านเทคนิค ว่ารถรุ่นนี้สามารถนำมาจำหน่ายได้ในเมืองไทยเช่นกัน และด้วยสถานการณ์ยอดขายที่ต่ำกว่าเป้าหมายมาก และไม่มีท่าทีว่าจะทำได้ดีกว่านี้ แม้ว่า MG จะทำการปรับโฉมไปแล้วก็ตาม บางทีเราอาจจะได้เห็น MG Extender EV ที่เมืองไทย ในฐานะรถกระบะไฟฟ้ารุ่นแรกของประเทศก็เป็นไปได้ หากไม่ติดขัดปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ และ MG ต้องการสร้างจุดเปลี่ยนให้เกิดขึ้น เพราะคงไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้ แถมยังสามารถนำเข้ามาจำหน่ายก่อนได้ โดยไม่ต้องรอผลิตในเมืองไทยก่อน พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ